สำหรับผู้นำมาเลเซียนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักก็คงใจหายไม่น้อยนะคะสำหรับผลการสำรวจความนิยมในบรรดาประชาชนมาเลเซียออกมาพบว่าความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักลดลงไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเมื่อต้นปี 2012 ความนิยมอยู่ที่ 60% ล่าสุดผลการสำรวจที่ออกมาบอกว่าเหลือแค่ 54% อีกด้านหนึ่งความนิยมในตัวผู้นำฝ่ายค้านอย่างอันวาอิบราฮิมสูงขึ้นมาตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะคะยังไม่ถึงขั้นแซงหน้าแต่ว่าดูตัวเลขแล้วเชื่อว่านายกรัฐมนตรีนาจิบราซักคงเป็นห่วงอย่างมากค่ะติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
สื่อออนไลน์อิสระมาเลเซียกินนี่ รายงานผลสำรวจคะแนนนิยมล่าสุด ของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนาจิบตุลลาซักประธานพรรคอัมโน เทียบกับนายอันวาอิบราฮิมผู้นำพรรคฝ่ายค้าน หรือปากาตันลักยัด สำรวจโดยศูนย์กลางเพื่อการเลือกตั้ง และประชาธิปไตยของมหาวิทยาลัยมาลายา ระบุคะแนนนิยมของนายกนาจิฟ ลดลงเหลือ54%จาก58%ของเดือนกันยายน และ61%ในเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ต่อบุคคลที่มีความเหมาะสมในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นายกนาจิบมาอันดับหนึ่งด้วยคะแนน43%ขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านตามหลังมาด้วยคะแนน42%ผลสำรวจยังสอบถามความเห็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก ที่มีเกือบ3ล้านคน ซึ่ง52%สนับสนุนผู้นำฝ่ายค้าน และ30%จะลงคะแนนให้นายกนาจิฟ ศาสตราจารย์เลสวนโอตแมน ซึ่งรับผิดชอบการสำรวจเห็นว่า เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เลย ที่พรรคร่วมรัฐบาลจะชนะเลือกตั้งด้วยเสียงข้างมาก2ใน3จากจำนวนสสทั้งหมด222คน ด้านศาสตราจารย์จันดรามุสฟา นักรัฐศาสตร์มาเลเซียที่มีชื่อเสียงในโลกมุสลิมเชื่อว่า ผลงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาล และนโยบายเปิดกว้างด้านประชาธิปไตยซึ่งนำไปสู่การปฏิรูปทางสังคม จะเป็นสองปัจจัยขับเคลื่อนให้พรรคอัมโนเข้ามาบริหารประเทศอีกครั้ง
If you look at people's desire for democratic space and so on, the Najib government has done quite a bit. No one can deny this. The Najib government got rid of the Internal Security Act, which, as you know, is a law that allowed the government to detain people without trial. And for a government to give up those powers and surrender those powers to the judiciary is very significant. Singapore still has the Internal Security Act. They don't want to give up. But in Malaysia, they were prepared to give up the Internal Security Act.
ศาสตราจารย์จันดาเชื่อว่า หากพรรคร่วมรัฐบาลไม่ทำอะไรเสียหายอย่างร้ายแรง ในช่วง2 เดือนก่อนหน้าการเลือกตั้ง รัฐบาลจะชนะด้วยจำนวนเสียงที่มากพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง
Unless the ruling coalition does something terribly wrong in the next 2 months, and you never know in politics, anything can happen. If they don't do something terribly wrong, I think they will be returned to power with a comfortable margin.
ในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ 13 มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 13 ล้านคน และเกือบ 3 ล้านเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก และกว่า 7 ล้านคนของผู้มีสิทธิ์มีอายุน้อยกว่า 30 ปี ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญตัดสินผลการเลือกตั้ง ที่คาดว่าจะมีขึ้นภายในเดือนเมษายน เสริมสุขกสิติประดิษฐ์ ไทย PBS รายงาน